ไงทุกคน ผมชื่อสแตนลีย์และนี่คือพ่อของผม ไม่นานมานี้เราต้องเศร้านิดหน่อย เพราะเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ทำโน่นทำนี่ที่ท้าทายผมอีกต่อไป สำหรับคุณนี่อาจฟังดูแปลกสักหน่อย แต่ครั้งหนึ่งผมเกือบต้องสูญเสียพ่อ และมันทำให้ผมกลัวแทบตาย นี่คือเรื่องราวของผม ตอนที่ผมเกิด พ่อของผมอายุ 50 ปีแล้ว ผมเป็นเหมือนลูกที่เขารอคอยมานานปี ซึ่งบางทีนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงต้องสนใจอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับผมจนเกินเหตุอยู่เรื่อย อย่างเช่น ตอนผมยังเด็กพ่อผมใช้เวลาอยู่กับผมมากยิ่งกว่าอยู่กับแม่เสียอีก เขาเป็นคนสอนผมเดิน พูด อ่านหนังสือ ขี่จักรยานและอะไรอีกมากมาย และผมก็มีความสุขที่มีพ่ออยู่ใกล้ๆ แต่ขณะที่ผมโตขึ้น การให้ความสนใจของเขาก็กลายมาเป็นเรื่องรำคาญใจอย่างสุดๆ อย่างเวลาที่เพื่อนมาเล่นเกมกับผมที่บ้าน พ่อของผมก็จะมาเล่นกับเราด้วย หรือเวลาที่เราเตรียมตัวไปร่วมประกวดแข่งขันสเก็ตบอร์ด พ่อก็จะซื้อสเก็ตบอร์ดของตัวเองมา และขอให้ผมสอนวิธีเล่นให้กับเขา ตอนแรกเพื่อนผมบอกว่า พวกเขารู้สึกกระอักกระอ่วนที่พ่อผมเอาแต่ใช้เวลาอยู่กับเรา แต่เมื่อพ่อเริ่มใส่เสื้อผ้าแบบเดียวกับผม ทุกคนที่โรงเรียนก็ล้อเลียนผม เรียกผมว่าลูกชายคนประหลาด แน่ละว่าผมต้องรู้สึกอาย ครั้งหนึ่งผมพยายามอธิบายให้พ่อฟังว่า ผมไม่อยากให้เขาทำตัวแบบนั้น แต่บางทีผมคงเลือกช่วงเวลาพูดกับเขาได้ไม่ดีนัก ตอนนั้นเลยหัวค่ำมาแล้ว และผมก็กำลังจะไปหาเพื่อนสาย ผมกำลังรีบร้อนในตอนที่มาเจอพ่อผมเล่นบาสอยู่ในสวนหลังบ้านของเรา ผมอยากขอยืมรถพ่อเพื่อที่จะได้ไปหาเพื่อนได้เร็วขึ้น แต่พ่อบอกว่าจะให้ยืมก็ต่อเมื่อผมชนะเขาได้ แบบเล่นกันสั้นๆน่ะ ผมจำเป็นต้องใช้รถจริงๆ ก็เลยตอบตกลง และเพราะว่าผมกำลังรีบ ก็เลยแพ้พ่อ2แต้มในนาทีแรก พ่อบอกว่าเสียใจด้วย แต่ในเมื่อผมไม่ชนะ ผมก็เอารถไปไม่ได้ สารภาพตรงๆ ผมไม่ได้อยากตะโกนใส่พ่อ แต่เรื่องทั้งหมดนี้กับความรู้สึกที่เขาอยากเป็นเพื่อนผม และมุกตลกโง่เง่าที่ไม่มีสิ้นสุดของพ่อ ในที่สุดก็ทำให้ผมหมดความอดทน ผมจะไม่ได้แน่ชัดว่าผมพูดอะไรออกไปบ้าง แต่แน่นอนว่าต้องเป็นอะไรหลายๆอย่างที่เป็นการต่อว่าเขา และจากนั้นผมก็รีบออกไปหาเพื่อน ผมโกรธมากจริงๆ และยังหลีกเลี่ยงที่จะคุยกับพ่อในอีกหลายวันถัดมา หลายครั้งหลายหนที่ผมคิดว่าผมควรขอโทษ แต่ขณะเดียวกัน ผมก็รู้สึกว่าผมทำถูกแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ต่างก็มีเหตุผลของมัน ถูกไหม แต่วันหนึ่งแม่ก็มาเคาะประตูของผม และบอกว่าเรามีเรื่องต้องคุยกัน หลังจากการคุยกันหนนั้น ผมรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนที่เลวร้ายที่สุดในโลก เพราะแม่ของผมอธิบายให้ฟังทั้งหมดว่าทำไม แม่บอกผมว่าพ่อเป็นมะเร็ง และเขารู้ว่าตัวเองจะต้องตายในไม่ช้า บางทีอาจจะมีเวลาเหลืออีกไม่ถึงปี ดังนั้นเขาเลยอยากใช้เวลาอยู่กับผมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาไม่อยากให้ผมรู้เรื่องอาการป่วย เพราะไม่อยากให้ผมใช้ชีวิตวัยรุ่น โดยการมานั่งเฝ้าเขา เพราะเขาไม่สบาย แม่บอกผมว่าพวกเขารู้ว่าพ่อป่วยได้หลายเดือนแล้ว และเขาก็ไปรักษามาหลายหน แต่โชคไม่ดีที่ยังคงน่าผิดหวัง นั่นเป็นเหตุผลที่พ่อต้องการที่จะให้ผมจดจำเขาในฐานะผู้ชายสุดเจ๋งและช่างกระตือรือร้น นั่นคือข่าวที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่ผมเคยฟัง แน่นอนผมสัญญากับแม่ว่าจะเก็บเรื่องที่ผมรู้ทุกอย่างแล้วไว้เป็นความลับ และทำดีกับพ่อให้มากขึ้น แต่แบบก็เหมือนจะไม่จำเป็นนัก ผมจะต้องดีกับเขาอยู่แล้ว ต่อให้แม่ไม่ขอ ผมคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดคืน และวันถัดมาสิ่งแรกที่ผมทำจริงๆก็คือ ออกปากขอโทษพ่อ จากนั้นผมก็เริ่มอดทนกับความพิลึกของเขามากขึ้น แต่ก็ยิ่งกว่าเดิม เพราะตอนนี้ผมคบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อเจส เราพบกันที่ร้านกาแฟ และพอผมเห็นเธอ ผมคิดว่าเธอคือเด็กผู้หญิงที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา ผมต้องใช้เวลาถึง 4 วันรวบรวมความกล้าเพื่อเดินไปคุยกับเธอ และยังรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ชายที่มีความสุขที่สุดในเมือง เมื่อเธอตกลงที่จะคบกับผม แต่ผมก็ทำเดทแรกของเราพัง และเดทครั้งที่2ด้วย และผมก็ไม่โผล่หน้าไปในเดทครั้งที่3เลย ผมไม่อยากโทษว่าทุกอย่างเป็นเพราะพ่อ แต่เขาก็มีส่วนที่ทำให้เป็นแบบนี้ เขาจะต้องการให้ผมทำอะไรสักอย่างในช่วงเวลาเดียวกับที่ผมต้องออกไปเดท และพอคิดถึงอาการป่วยของพ่อ ผมก็ไม่อาจปฏิเสธการใช้เวลาอยู่กับเขาได้ ดังนั้นเพราะว่าผมทำให้เธอผิดหวังอยู่บ่อยๆ เจสจึงเริ่มเหนื่อยหน่ายที่ผมมาสายตลอดเวลา และก็ทิ้งผมไป ผมโศกเศร้าเสียใจมาก ผมโมโหกับสิ่งที่เกิดขึ้น พอๆกับโมโหตัวเองที่ทำอะไรเรื่องความสัมพันธ์กับผู้คนไม่ได้เลย เห็นได้ชัดว่าอารมณ์ของผมปรากฏออกมาทางสีหน้า เพราะหลังจากนั้นพ่อก็รู้ทันทีว่าความรักของผมไม่ค่อยดี พ่อพยายามจะทำให้ผมรู้สึกดีขึ้น และเราก็ออกไปปีนเขากัน คุณรู้ไหมว่าการอยู่ตามลำพังกับพ่อสองคนมันยากจริงๆ ผมหมายถึงผมไม่ได้อยากไป และกำลังเศร้า ผมรู้ว่าวันหนึ่งเขาจะต้องจากไป เพราะฉะนั้นผมเลยพยายามจดจำทุกรายละเอียดของการปีนเขาครั้งนั้นเอาไว้ ตอนหัวค่ำเรานั่งอยู่ข้างกองไฟ ย่างฮอทดอกกินกัน พ่อตัดสินใจเล่าทุกอย่างให้ผมฟัง นี่เป็นการคุยกันอย่างจริงจังระหว่างลูกผู้ชาย และผมก็รู้สึกเหมือนโตขึ้นภายในเวลาไม่กี่นาที ผมพยายามอย่างมากที่จะไม่ร้องไห้ แต่น้ำตาขณะได้ฟังเรื่องราวก็ไหลออกมาอาบแก้ม ถึงผมจะรู้เรื่องอาการป่วยของพ่ออยู่แล้ว แต่พอได้ฟังจากปากเขาจริงๆ ก็ยังยากอยู่ดี ผมไม่รู้ว่าทำไม แต่ผมไม่สามารถบอกได้ว่าผมรู้ทุกอย่างหมดแล้ว ถ้าพูดกันตรงๆก็คือ ผมพูดอะไรไม่ออก พระเจ้าช่วย ถึงบทสนทนานี้จะเคยเกิดมาแล้วเมื่อหลายเดือนก่อน แต่ก็ยังยากที่จะทำใจให้ได้ แล้วพ่อก็จบลงด้วยการบอกว่าเขาจะไม่ดึงดันให้ผมใช้เวลากับพ่อผู้เจ็บป่วย และแก่ชราของผมอีกต่อไปแล้ว แต่ตอนนั้นผมรู้สึกอยากอยู่กับเขาจริงๆ และอยากทำให้เขารู้สึกว่าเขาคือพ่อที่เจ๋งที่สุดในโลก และเพื่อนที่ดีที่สุดตลอดกาลของผม เช้าวันถัดมา เราตกลงไปว่ายน้ำในทะเลสาบใกล้ๆ แน่นอนว่านั่นไม่ใช่ความคิดของผม แต่ผมเคยให้คำมั่นไว้แล้วว่าจะให้กำลังใจเขา คราวนี้ผมเป็นฝ่ายท้าพ่อบ้าง แต่พอเราว่ายเสร็จ ทันใดนั้นผมก็สังเกตเห็นว่าอาการของพ่อดูไม่ดีนัก เราต้องรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ สติของพ่อค่อยๆเลือนลางลงไปอย่างช้าๆ ระหว่างที่ผมขับรถ และนั่นก็ทำให้ผมหวาดกลัวแทบตาย ตลอดทางผมภาวนากับพระเจ้าเงียบๆว่าอย่าเพิ่งพาพ่อของผมไป พอผมไปถึงโรงพยาบาล นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมเพิ่งตระหนักว่าผมฝ่ากฎการจราจร และข้อกำหนดในการใช้ความเร็วไปกี่ข้อ เพื่อช่วยชีวิตพ่อของผม ครั้งนั้นเรายังโชคดีที่พ่อรอดชีวิตมาได้ หมอรับรองว่าเขาจะอยู่ได้อีกสักระยะ อย่างไรก็ตาม เขาจะต้องหยุดการละเล่นท้าทายทุกอย่างตามที่หมอบอก เอาเถอะ ส่วนนี้ผมไม่ว่าอะไร ตอนนี้ผมพร้อมที่จะกลับไปเสี่ยงดวงกับเจสอีกครั้งแล้ว และพ่อบอกว่าเขาคงดีใจมากที่ได้พบแฟนสาวของผม ไม่ว่าเธอจะเป็นใครก็ตาม ถ้าพวกคุณเพลิดเพลินไปกับเรื่องเล่าของผม กดปุ่มไลค์ให้ผมรู้ด้วยล่ะ และกดติดตามช่องของเราได้เลย ในนี้ยังมีวิดีโออื่นๆ และเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริงที่น่าสนใจอีกมากมาย โชคดีนะครับ